ส่องความเคลื่อนไหวอดีตสามีหลังโบโพสต์หวานเปิดตัวแฟนใหม่ สืบเนื่องจากดาราสาว โบธัญญสุภางค์ถูกเป็นที่จับตามองอีกครั้งเมื่อเธอโพสต์ภาพคู่หนุ่มฝรั่ง แคปชั่นหวานอวยพรวันเกิดฝ่ายชาย เป็นการเปิดตัวแฟนใหม่อย่างเป็นทางการ ทำให้ชาวเน็ตหลายคนต่างสงสัยถึงเรื่องสามี เอกจิรัฏฐ์ บูรพาพัฒนกูล เจ้าของฉายาเอก เด็กวัดร้อยล้านว่าเลิกกันแล้วหรอ เธอก็ได้เคลียร์ทันทีว่า ลดสถานะความสัมพันธ์นานแล้วค่ะ มันเป็นการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายที่มันก็ไม่ง่ายเลย แล้วก็ผ่านการไตร่ตรองมานาน ในขณะที่ทางด้านอินสตาแกรมของอดีตแฟนหนุ่มเอกมีเพียงการโพสต์ภาพเด็กจากการ์ตูนเรื่องหนึ่ง แคปชั่นอีโมจิรูปโลก